ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎกเรื่องมหาธนวานิช พ่อค้ามีทรัพย์มาก เว้นทางที่มีภัย วานิโชวะพยังมัคคัง อปปสัทโถมหัทธโน วิสังชีวิตุกาโมวะ ปาปานิปริวัชเย บุคคลควรเว้นบาปทั้งหลาย เหมือนพ่อค้ามีทรัพย์มาก มีพวกน้อย เว้นหนทางที่มีภัย และเหมือนคนผู้รักชีวิต เว้นยาพิษเสียฉันนั้น ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องมหาธนวานิช พวกโจรประมาณห้าร้อยคน หาทางเข้าปล้นเรือนของพ่อค้าชาวสาวัตถี แต่ก็ยังไม่ได้โอกาส กระทั่งรู้ข่าวว่าพ่อค้าจัดสินค้าบรรทุกเกวียนจำนวนมาก จะเดินทางไปทำการค้า จึงพากันไปซุ่มอยู่ในหนทางที่เป็นดงป่านอกกรุง ฝ่ายอุบาสกผู้เป็นพ่อค้าได้ส่งข่าวถึงภิกษุทั้งหลายว่า กระผมจะไปค้าขายที่เมืองโน้น ถ้าพระคุณเจ้ารูปใดจะไปยังที่โน้น ก็ไปพร้อมกับกระผมได้ จะได้ไม่ลำบาก เรื่องอาหารในระหว่างทางเดิน เดินเท้าตามเกวียน ภิกษุไม่ได้ขึ้นเกวียน มีภิกษุจำนวนมากขอร่วมเดินทางไปด้วย ออกจากกรุงไปถึงหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ปากดง ซึ่งมีพวกโจรซุ่มรออยู่ในดงป่าไม่ไกลนัก พ่อค้าได้หยุดขบวน ขอเวลา สองถึงสาม วัน แก้ปัญหาโคและเกวียนที่ชำรุด ระหว่างนั้นก็ได้ถวายอาหารแก่ภิกษุเหล่านั้นทุกวัน พวกโจรรออยู่นานก็สงสัยจึงส่งโจรที่เป็นเพื่อนกันกับคนงานของพ่อค้ามาสอบถาม ก็รู้ว่าต้องรอ สองถึงสาม วัน ฝ่ายเพื่อนก็สงสัยว่าจะถามทำไม โจรก็บอกว่ารอปล้นขบวนเกวียนอยู่วันนี้แหละ คนงานเห็นว่ามีภิกษุจำนวนมากร่วมเดินทางด้วย จึงบอกแก่พ่อค้าผู้เป็นนายว่ามีโจรรอปล้นอยู่ พ่อค้าจึงตัดสินใจว่าเมื่อจัดการโคและเกวียนเรียบร้อยแล้ว จะเดินทางกลับเข้ากรุงไม่ไปต่อ วันที่สามโจรมาถามเพื่อนว่าทำไมยังไม่เดินทาง ตอบว่าพ่อค้าเปลี่ยนใจจะเดินทางกลับ พวกโจรจึงพากันมาซุ่มระหว่างทางกลับ พ่อค้ารู้แล้วก็แจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายว่ามีโจรรอปล้น ยังไม่อาจกลับเข้ากรุงได้ ไปต่อก็ไม่ได้ ขอให้พวกท่านจงไปตามที่ท่านปรารถนาเถิด กองเกวียนจำเป็นต้องปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อน ภิกษุเหล่านั้นกลับเข้าไปในพระเชตวันวิหาร พระพุทธเจ้าทรงสอบถามถึงเหตุ ทรงทราบแล้วตรัสสอนว่า พ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก ย่อมหลีกเลี่ยงทางที่มีภัย คนที่อยากมีชีวิตอยู่ ย่อมหลีกเลี่ยงยาพิษ ภิกษุรู้ว่าภพสาม กามภพ รูปภพ อรูปภพ เป็นเหมือนหนทางที่มีโจรซุ่มอยู่ ก็พึงเว้นบาปเสีย แล้วตรัสภาษิตนี้ วานิโชวะพยังมัคคัง อปปสัทโธ มหัทธโน วิสังชีวิตุกาโมวะ ปาปานิปริวัชเย บุคคลควรเว้นบาปทั้งหลาย เหมือนพ่อค้ามีทรัพย์มาก มีพวกน้อย เว้นหนทางที่มีภัย และเหมือนคนผู้รักชีวิต เว้นยาพิษเสียฉันนั้น อธิบายพุทธภาษิต ภัย คือความน่ากลัวที่ปรากฏให้เห็นอยู่ ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตควรเว้นบาปทั้งหมด แม้จะบาปเล็กน้อยก็ตาม จบพระพุทธดำรัส ภิกษุเหล่านั้นบรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ คติธรรมความรู้ ผู้เห็นภพว่าเป็นภัย พึงเว้นบาป เหมือนบุคคลผู้รักชีวิต พึงเว้นยาพิษ